สวัสดีสมาชิกห้องวางแผนทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะคะ ก็จะมาทำการบ้านกันนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์วันที่ 7 เดือน 7 กรกฎานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการบ้านกันเลยอ่ะก่อนอื่น ถ้าเป็นต้นสัปดาห์นะคะ อย่างที่เคยทำทุกครั้งเลยก็คือต้องไปดูอะไรคะ ปฏิทินข่าวนะคะ ซึ่งปฏิทินข่าวเนี่ยทรายความจริงทรายทำสรุปเอาไว้ให้หมดแล้วว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีปฏิทินข่าวอะไรบ้าง ไปดูกันได้ ดูในที่ทรายสรุปให้ก็ได้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าในสัปดาห์นี้นะคะจันทร์อังคารนะคะ แล้วก็พุธในช่วงกลางวันนะคะ จะมีข่าวแค่ดาวเดียว แล้วก็อุ้ยอันนี้ลืมแก้เวลา ตายแล้วส่งออกไปจะลืมแก้เวลา วันอังคารวันพุธนะคะ จะมีข่าวตอน เที่ยงคืนครึ่งนะคะหนูต้องไปแก้เวลาละขออภัยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูโหถ้าไม่มาเปิดดูนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย ลืมแก้เวลาค่ะอ่ะมาดูตารางจริงดีกว่า ไปที่ investing นะคะ ไปที่ของสัปดาห์นี้ จะเห็นได้ว่าวันจันทร์เนี่ยไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีแค่ข่าวของบ้านเราก็คือเงินเฟ้อนะคะ เงินเฟ้อของบ้านเรา แล้วก็วันจันทร์ตอน 3 ทุ่มอ่ะก็จะมีข่าวแค่ดาวเดียวค่ะ ดัชนีแนวโน้มการจ้างงานจากสถาบันนะคะ CB ก็เป็นภาคเอกชนเป็นเหมือนกับแบบเป็นผลสำรวจของสถาบันที่เขาเป็นสถาบันที่ไม่ได้ใหญ่อะเนาะแล้วก็วันอังคารนะคะ ก็ช่วงหัวค่ำมีอัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ผู้บริโภคนะคะ ตอน 4 ทุ่ม ก็เป็นข่าวดาวเดียวเห็นไหมคะ ก็ไม่ค่อยแรงเนาะส่วนวันพุธนะคะ วันพุธเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยประมาณ น้ำมันนี่ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วเนาะวันพุธ 3 ทุ่มนะคะ ก็จะมีปริมาณสินค้าคงคลังนะคะ ภาคการค้าส่ง ยอดขายค้าส่งนะคะ แล้วก็พุธกลางคืนเข้าเช้าพฤหัส เวลาตี 1นะคะ จะมีการรายงานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ FOMC หรือที่เรียกว่า Fed นั่นเองนะคะ ก็ในรอบนี้มันไม่ได้เป็นตัวเลขเงินเฟ้อ แต่ว่าเป็นการประชุม ก็จะมีการที่เขาประชุมกันเสร็จแล้วเขาก็จะมีขึ้นโพเดียมตอนตี 1นะคะ ลุงก็จะขึ้นมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็ต้องดูค่ะว่าเป็นการ speak ต้องดูว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ส่วนวันอังไม่ใช่ขออภัย วันพฤหัสตอนทุ่มครึ่งข่าวที่มาทุกสัปดาห์อยู่แล้วก็คือจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานก็คือ unemployment claim นะคะ แล้วก็วันศุกร์ วันศุกร์แทบไม่มีข่าวเลยนะคะ หัวค่ำนี่คือไม่มีเลย สรุปว่าสัปดาห์นี้เนี่ย แทบไม่มีข่าวเลย เบาบางมากเลยอ่ะเราไปดูกันที่กราฟกันบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดหน้าโซน เดี๋ยวขอวิเคราะห์กราฟของสัปดาห์นี้สักเล็กน้อย ทุกคนคะเวลาทำการบ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ย เปิดมาเนี่ยต้องเปิดอะไรก่อนรู้ไหม เปิด week ก่อน ให้เราดู time frame week ก่อนว่าตอนนี้ time frame week เขาทำอะไรอยู่บ้างเนาะ เราจะเห็นได้ว่าใน RSI อะค่ะ มันเข้าเขต overbought นะคะ แล้วก็ Sto week กำลังหักหัวลง แปลว่ามันขาขึ้นนะคะ มันมีการชะลอตัว มันมีการพักตัวจริง ๆ แล้วแหละ มันก็เลยฟ้องมาในรูปแบบของ indicator ใน time frame week แต่จะบอกว่าการดู week อะค่ะ มันนานมากเนาะ เราก็แค่ดูเป็นทิศทาง เป็นแนวโน้มนะคะ ทีนี้ก็มาดูใน day day เนี่ย Sto เนี่ยเข้าเขต overbought ละ แต่ RSI อยู่ตรงกลางทรายคิดว่าการที่ Sto day อยู่ overbought เนี่ย อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันมีการ sideway sideway ออกข้างแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ อ่ะ เราเห็นละ day เป็น day เนี่ย Sto อยู่บน แล้วราคาอยู่กลางทาง มีโอกาส sideway ไปดู H4 ค่ะ ไปดู H4 H4 เนี่ย เกิด bearish divergence มา เกิด bearish divergence เห็นไหมคะ เกิด bearish divergence แล้วราคาเนี่ยมีการทิ่มลงมาตบลงมา ถามก็จะมีคนสงสัยว่า แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการเคลียร์ divergence หรือยัง จะบอกให้อย่างนี้ค่ะว่าในบริบทเนี้ยทรายคิดว่ามันมีการเคลียร์แล้วค่ะ divergence นี้โดนเคลียร์แล้ว แต่ถามว่าเคลียร์แล้วมันลงต่อได้ไหมก็ได้นะคะ แต่มองว่าโอเคเกิด divergence นี้แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการ bias ว่า sell หรือ buy ให้มองว่าเอ้ย divergence นี้มันมีโอกาสที่มันเคลียร์ได้แล้วนะ ถ้ามันจะขึ้นมันก็ขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ H4 Sto อยู่กลางด้วยนะคะ แล้วก็ทำท่า QM pattern เห็นไหมคะว่านี่คือไหล่ อันนี้คือหัว อันนี้หลุด แล้วก็ขึ้นมา ถ้าเขาเป็น QM เขาจะทำไมคะ เขาก็จะตบลงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็น IQM IQM คือทำสวิงย่อลงมา ข้อสังเกตของ IQM คืออะไรรู้ไหมคะ เขาจะไม่หลุด low นี้ค่ะ เขาจะไม่หลุดฐานของเขา แล้วเขาจะยกขาขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้เรียกว่า IQM ถ้าหากว่ามันมีการเบรกหัวมาแล้ว ไอเนี่ยกลายเป็น inducement ทันที โอเคนะคะ โอเค H4 เราเห็นแล้วว่าตอนนี้กำลังทำท่า QM อยู่ ไปดู H1 กัน H1 ก็คล้ายๆกันกับ H4 เลยค่ะ ก็คือทำท่า QM อยู่ ไปดู M5 ทีเนี้ย M5 เราก็เห็นได้ว่ามันก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างการที่มันจะเป็นเด้งเพื่อลงต่อกับเด้งเพื่อย่อยก low break ขึ้นไป ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้แผนที่เราจะเล่นกันวันจันทร์นี้ มันเลยออกมาเป็นในรูปแบบนี้ค่ะว่า ถ้ามันไปติดโซนเราจะ action ยังไงนะคะ เอามาดูแผนกันก่อน ไปดูที่แผนแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ S1 กับ S2 S1 กับ S2 ของเฮียเนี่ย มันมาจากไหนนะคะ S1 กับ S2 ของเฮียมาจากไหน ลบลูกศรก่อน S1 M5 เป็น 78.6 Order Block QM มาดูกัน M5 อะไรดู M5 สิเราเปิด M5 เนาะ เปิด M5 เฮียพอเฮียพูด M5 เนี่ย เรารู้เลยว่ามันคือ time frame เล็กใช่ไหมคะ M5 เป็น order block มี 78.6% มี QM ด้วย อ่ะ เวลาเราเปิดกราฟมา พอเราเห็นแบบนี้เราจะทำยังไงคะ เราจะคลำทางยังไงดี ทรายจะคลำทางให้พี่ดู เห็น high ไหมคะ เห็น low ไหมคะ แล้วตอนนี้มันกำลังวิ่งอยู่กลางตรงเนี้ย ทำไงดีคะ กาง Fibo ค่ะ เอา Fibo มากางเลยปื๊ด แผนมาแล้วนี่ไง เฮียบอกว่า M5 ไป 78.6 นี่ไงคะ 78.6 ถ้าราคามีการขึ้นมาติดโซนนี้ 78.6 เจอ order block นะคะ แล้วก็เป็น QM ด้วย QM ยังไงล่ะโค้ชเห็นไหล่ซ้ายไหมคะ เห็นหัวเขาไหมคะ ถ้าเขามีการขึ้นมาเขาอาจจะทำไหล่ขวาก็ได้ ดังนั้นตรงนี้เป็นการเล่น sell ค่ะ แต่ sell แล้วจะถือยาวลงไปข้างล่างได้ไหม อาภินิหารวันจันทร์เล่นยาก เพราะฉะนั้น sell แล้วเก็บ 300-500 จุด เอาเป็นว่าประมาณ 300 จุดขึ้นไปก็พิจารณาเอานะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นไปถึงโซนนี้ปุ๊บเรา sell ลงมาแล้วเขาย่อนิดเดียว แล้วเขาเกิดการที่ไม่ยอมลงละเขามีการเบรกขึ้นไป โซนต่อไปอะค่ะ เขาจะขึ้นไปติด S2 S2 เนี่ย เอามาจากไหนล่ะ S2 H1 เป็น QM 61.8 แล้วก็มี order block ด้วย ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลย กาง Fibo ค่ะ แต่ใช้ swing high นี้นะ กาง Fibo ขึ้นมาปุ๊บโอ้ขออภัย ต้องใช้ high นี้ค่ะ ขออภัยนะ เอาใหม่นะคะ ใช้ high นี้ใช้ high และ low นี้ เราจะเห็นได้ว่า มีใครเริ่มเห็นเหมือนทรายไหมเฮียบอกว่าเป็น 78.6 อ่ะ ตรงนี้อยู่แนวแถว 78.6 เป็นอะไรอีก เป็น QM มี order block อ่ะ ตรงนี้ H1 อะค่ะ จะมี order block อยู่นะคะ และ QM ล่ะ QM ยังไง นี่เลยค่ะ ไหลซ้าย ก็เป็น QM หัวเดิมมาแหละ หลุด low แล้วก็ขึ้นมาทำไหล่ขวา เห็นไหมคะ ขึ้นมาทำไหล่ขวา ตรงแนว 78.6 มีติด order block ด้วย แล้วก็ sell ลงมา โอเคนะ อันนี้คือแผนของขา sell ว่าขา sell เอามาจากไหนนะคะ แล้วก็การที่เล่นอยู่ตรงโซนแถวนี้เนี่ย บอกเลยว่าเล่นแล้วเก็บดีกว่านะคะ ดูหน้างานอีกทีอะแต่ทรายคิดว่าควรเล่นแล้วเก็บอะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นต้นทางต้นรอบชุดนี้ไม่ใช่ต้นรอบค่ะ ต้นรอบที่แท้จริงคือวันจันทร์ที่แล้ว ชุดนี้คือชุดกลางทางของรอบแล้วนะคะทีนี้มาดู B1 B1 อยู่ที่ 3327มาดูกันว่า 3327 เนี่ย มาจากไหน เฮียบอกว่า M15 เนี่ย ของชุด B2 เนี่ย เป็น SR flip นะคะ 50 M30 มี order block ด้วยนะคะ เป็น50% นะคะเอามาดูการปุ๊บ ดูซิว่ามันลงมา test เท่าไหร่เอ่ย เอา Fibo กลางก่อน นี่ค่ะ ตรงแถวราคา 27เห็นไหม มันจะอยู่แถวแนว Fibo 50ถึง61.8%ของ swing high และ swing low นี้เราก็ตีแบบนี้นะคะ ทีนี้มันเป็น flip zone ด้วยค่ะ เป็น flip zone ยังไง เราเห็นไหมว่า ราคาขึ้นมา แตะ ย่อ เด้ง แตะ ไป เบรก ลงมา เด้ง ไม่ผ่านไหม ลงมาแตะอีกรอบ ขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้ขึ้น ย่อ เบรกบนนะ อันนี้คือภาพที่มโนเอาไว้นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่วาดให้ดูก่อนว่ามันทำยังไงได้บ้างนะคะ ให้พี่ได้ดูว่า เฮ้ย มันน่าจะทำแบบนี้ได้เนาะ โอเคนะคะ ก็คือโซนนี้ก็มาจากแนว Fibo 50% นะคะ แล้วก็ M15 มี SR Flip ด้วย เป็น Flip Zone แล้วก็เป็น Rally Base Rally Rally Base Rally ยังไงล่ะโค้ชเห็นอะไรไหมคะ Swing High นี่ Rally ลงมาทำ base ขึ้นไปทำ Rally แล้วก็ลงมาทำ base แล้วก็ Rally อันนี้คือเป็นมุมมองของขาขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมานิดเดียวเคลียร์ไม่ถึงอาจจะถึงโซน sell นะคะ แล้วตกลง ลงมาโซน buy รับได้ไหม รับได้แต่เล่นเด้งสั้น เพราะว่าเขาน่าจะลงจนถึง B2 เลยนะคะ รู้จัก Clean Traffic ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าราคาลงมาแถวนี้นะ เป็นแท่งแดงลงมาแถวนี้พี่มองไปข้างซ้าย ซ้ายโล่ง ซ้ายโล่งแบบนี้โอกาสที่มันจะเป็น Clean Traffic คือทิ้งลงมาเป็นแท่งแดงแท่งใหญ่ ๆ แบบเนี้ย ทิ้งปืดลงมาได้เพราะว่าข้างซ้ายเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย มันโล่งมากเลยนะคะ โอเค อันนี้คือ B1 มาจากไหน ต่อมาก็จะเป็น B2 B2 เนี่ย เราต้องไปดูภาพที่ใหญ่กว่านั้นละ เราต้องไป scope ดูใน H1 ละ ก็ตามที่เราเห็นเลยค่ะ ตามที่เราเห็นเลยว่า ตรงเนี้ยโบมากเลย ใครให้น้ำหนักไปในทางที่แบบมันน่าจะลงอะค่ะ เพราะตรงเนี้ยมันโบมากๆเลยค่ะ มันมี base มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันควรจะลงมาเก็บสักโซนหนึ่งก่อนแล้วก็ทำการขึ้นไปเนาะ ทีนี้เราก็จะต้องเอา Fibo มากางชุดใหญ่ ดังนั้น H1 SRF 50 QM ก็คือเป็นโซนที่เราตีจาก swing low นี้ไปถึง swing high นี้ ราคานะคะ ย่อ 38.2 มารอบหนึ่งแล้ว มันอาจจะลงมาติด 50%ตรง 3305 แล้วเด้งให้เราสัก 500 จุด 1,000 จุดนะคะ แล้วก็อาจจะมีการกลับตัวเลยก็ได้ แต่เราต้องไปดูใน M5 ดูใน time frame ย่อย แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่กลับ เขาเด้ง แล้วเขาลงมาก็จะมาเจอที่แนว 61.8%ตรงแถวแถว 3294 และถ้ายังไม่ขึ้นอีก ก็มีสิทธิ์จะลงมาเจอ 78.6 แถว 3,280 นั่นเองนะคะ ก็เป็นการย่อลึก ถ้าย่อลึกเนี่ยโซนเนี้ยโดนเก็บหมดเลย แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งค่ะที่เฮียน่ะเขาไม่ได้ทำใส่ลงไปในแผน แต่ว่าจะฝากเอาไว้ให้ทุกคนสังเกตไว้นิดนึงละกัน โซนนี้ค่ะ แถวประมาณ 3,260 เป็นโซนที่เขาเรียกว่า point of interest นะคะ เป็นโซนที่ตรงเนี้ยเป็น order flow หมายความว่าอะไรต่อให้ราคามันทิ้งลงมาทิ้งลงมาแรงๆ แค่ไหน สุดท้ายลงมาเจอโซนนี้สุดท้ายแล้ว 3,200 ประมาณ 3,260 แล้วตรงนี้มันมี POI Point of Interest หรือบางที่เขาชอบเรียกว่า Order Flow Point of Interest คือจุดที่ทุกคนเข้าใจอะ POI ไม่ได้พูดถึงยากเลยค่ะ มันไม่ได้ศัพท์ยากเลยนะ POI ย่อมาจาก Point of Interest นะคะ จุดที่ทุกคนเข้าใจกันดีอยู่แล้ว ว่าถ้ามันลงมาติดตรงโซนนี้นะคะ เป็นจุดสุดท้ายของการลงที่ย่อทั้งชุดแล้วมันต้อง ถ้ามันยังไม่ยอม มันยังเป็นขาขึ้น มันจะทำไมคะ มันจะเด้งกลับขึ้นไปแรงๆแบบนี้เลย ดังนั้นตรงนี้โซนนี้ไม่ได้ทำไว้ให้แถว 3,260 แต่เอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ จะได้แผนที่เพิ่มเติมไปด้วยเนาะ ก็เอาจริงๆก็คือจบแล้วไม่มีอะไรมากเลยสำหรับแผนของในวันจันทร์ที่จะถึง เพราะว่าแน่นอนค่ะว่าวันจันทร์ทีไรเนี่ย ความไม่แน่นอนของตลาดมันสูงมาก มันมีโอกาสที่จะแบบทุบลึก แล้วก็ sideway มากๆนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าจันทร์นี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่ช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายมีสิทธิ์นะคะ ที่เขาจะไปแรงๆ เพราะว่าเขาทุบลงมาตั้งแต่วันพฤหัส แล้ววันศุกร์ก็ sideway มัน sideway มาตั้งแต่คืนวันพฤหัสจนถึงวันศุกร์เก็บสะสมมาพอละ วันจันทร์จะอาจจะมีการเคลียร์สภาพคล่องไม่รู้เคลียร์ฝั่งไหนก่อนแหละ แต่มันต้องมีการเคลียร์ ถ้ามันจะขึ้นต่อมันจะทุบลึก ถ้ามันจะลงต่อมันจะ rebound สูง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันจันทร์กลยุทธ์ในวันจันทร์วันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยทรายแนะนำว่า ควรจะ wait and see แล้วก็เล่นที่โซน แล้วก็ไม่ควรถือออเดอร์ไว้แบบฉันกะ run อะไรเงี้ย เพราะว่าจุดเนี้ยมันไม่ใช่จุดที่เราจะ run ค่ะ ทรายก็ไม่ run เหมือนกันเนาะ โอเค ก็อันนี้คือเป็นการทำการบ้านสำหรับวันจันทร์ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันใหม่ วันนี้ก็ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ